สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ หัวข้อเรื่องสมุนไพรกำจัดปลวกค่ะ จัดทำโดย 1. นางสาวปิยพรลือชา เลขที่ 10 2. นางสาวชิคยาลูกหวาย เลขที่ 22 3. นางสาวณัฐธิดาน้อยลา เลขที่ 24 4. นางสาวพิชามนปาปะตัง เลขที่ 31 5. นางสาวอรวรรณจันทราศรี เลขที่ 35 ครูที่ปรึกษานะคะ คือคุณครูนภัสวรรณ์ ศรีอริยะเมธค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ตุ้ง
ประเภทของปลวกแบ่งได้เป็น 3 ประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ 1. ปลวกใต้ดิน พวกนี้จะอาศัยอยู่ในดินเกือบตลอดอายุของมัน แม้ว่าจะออกจากผิวดินไปแล้ว ก็ยังมีการติดต่อกับพื้นดินอยู่ 2. ปลวกที่อยู่ตามจอมปลวก เป็นปลวกที่สร้างรังหรืออาณาจักรขนาดใหญ่ อยู่บนพื้นดินโดยใช้เม็ดดินเล็กๆ สร้างขึ้นเป็นเนินสูงใหญ่ที่เรียกว่าจอมปลวก 3. ปลวกที่อยู่ตามรังขนาดเล็ก รังของปลวกชนิดนี้เกิดจากมูลของปลวก ผสมกับเศษไม้เล็กๆ และสร้างเป็นรังที่มีรูปร่างและขนาดแตกต่างกันไป อาจจะอยู่ในดิน บนพื้นดินหรือเหนือพื้นดิน เช่น ตามต้นไม้ เสาไฟ บ้านเรือน การกำจัดปลวก 1. การกำจัดปลวกโดยใช้สารเคมี 1.1 การใช้สารกำจัดปลวก เป็นการป้องกันการกำจัดโดยการฉีดพ่นหรืออัดสาร 1.2 การใช้สารป้องกันเนื้อไม้ ดำเนินการโดยการพ่น ทา แช่จุ่ม หรืออัดโดยใช้กำลังอัด เพื่อให้สารเคมีแทรกซึมเข้าไปในเนื้อไม้ 2. การป้องกันโดยไม่ใช้สารเคมี 2.1 การใช้แผ่นโลหะ โลหะผิวลื่น เช่น แผ่นอลูมิเนียม สามารถเป็นแนวป้องกันไว้รอบๆเสาหรือรอยต่อระหว่างฐานล่างกับส่วนที่เป็นโครงสร้างไม้ เพื่อป้องกันทางเดินของปลวกจากพื้นดินเข้าสู่อาคาร 2.2 การใช้วัสดุอื่นๆ เช่น เศษหินบด เศษแก้วบด หรือแผ่นตะแกรงโลหะ ปูรองพื้นอาคารในส่วนที่ติดพื้นดิน 3. การป้องกันและการกำจัดโดยใช้เหยื่อพิษ เป็นแนวทางใหม่ในการป้องกันการกำจัดปลวก โดยมีหลักการดังนี้ ใช้สารเคมีออกฤทธิ์ช้าที่มีความเป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่อนข้างต่าง 4. สมุนไพรกำจัดปลวก สกัดจากพืชสมุนไพรไทย เช่น หางไหล ตะไคร้ หอม ข่า ขมิ้นชัน หัวแห้วหมู พริกขี้หนู เมล็ดงา และใบสาบเสือ
ขี้เหล็ก ในแทบทุกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ ชาวบ้านนิยมปลูกไม้ขี้เหล็กให้เป็นร่มและเป็นไม้ประดับ ขึ้นได้ในดินร่วนที่ปนทราย ซึ่งมีการระบายน้ำได้ดี การใช้ประโยชน์ทางด้านสมุนไพร ดอก รักษาโรคประสาท นอนไม่หลับ ให้หลับสบาย ราก รักษาไข้ รักษาโรคเหน็บชา ต้นและกิ่ง เป็นยาระบาย รักษาโรคผิวหนัง ใบขี้เหล็กมีสารอะไรในการกำจัดปลวก สารเคมีในการกำจัดปลวกพบว่ามีสารกลุ่มโครโมน ซึ่งมีฤทธิ์คลายเครียดและช่วยให้นอนหลับ จากการศึกษาพบว่าขี้เหล็กมีทั้งประโยชน์และโทษ การบริโภคใบขี้เหล็ก นำมาต้มและทิ้งน้ำ ไม่ควรรับประทานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้เกิดผลเสียมากกว่าผลดีจึงเหมาะกับการนำมากำจัดปลวก
วัสดุอุปกรณ์ได้แก่ 1. ใบสัก ใบน้อยหน่า ใบขี้เหล็ก และใบเสลดพังพอน 2. มีดบาง 3. เขียง 4. เครื่องชั่ง 5. ครกและสาก 6. ช้อน 7. บีกเกอร์ 8. ผ้าขาวบาง 9. หลอดหยด 10. จานพลาสติก 11. ดินสอพอง 12 แบบพิมพ์ 13. ปลวก
วิธีการทดลอง 1. นำใบสัก ใบน้อยหน่า ใบขี้เหล็ก และใบเสลดพังพอน อย่างละ 20 กรัมมาหั่นเป็นฝอยและโขลกให้ละเอียดแยกใส่ไว้ในบีกเกอร์ 2. ใส่น้ำในบีกเกอร์ พอท่วมใบพืชที่โขลกไว้ ใช้ช้อนคนให้เข้ากัน แล้วกรองด้วยผ้าขาวบาง 3. เติมน้ำเปล่าลงในน้ำคั้นจากใบพืชทั้ง 4 ชนิด ให้ได้ชนิดละ 200 มิลลิลิตร 4. นำปลวกมาใส่จานพลาสติก จานละ 10 ตัว หยดน้ำคั้นจากพืชทั้ง 4 ชนิดลงบนตัวปลวก 5. จับเวลา 2 นาที 6. สังเกตการตายของปลวกในจานพลาสติกทั้ง 4 ใบแล้วบันทึกผล 7. ทำการทดลองซ้ำเช่นเดิมอีก 4 ครั้ง ตอนที่ 2 นำใบขี้เหล็ก 100 กรัมมาโขลกให้ละเอียด ตักใส่บีกเกอร์ ใส่น้ำพอท่วมแล้วคนให้เข้ากัน กรองด้วยผ้าขาวบาง ใส่แป้งดินสอพองลงไปในจานพลาสติก แล้วเอาน้ำที่คั้นจากใบขี้เหล็ก ลงไปกวนให้เข้ากัน ตักใส่แม่พิมพ์ นำไปผึ่งแดดให้แห้งสนิท นำแป้งไปโรยบริเวณที่มีรังปลวก ให้ทั่ว โดยทดลอง 3 สถานที่ และสังเกตการเปลี่ยนแปลงบริเวณรังของปลวกเป็นเวลา 4 สัปดาห์ และตามด้วยบันทึกผลการทดลอง
ผลการทดลองสรุปได้ดังนี้นะคะ เราจะขึ้นเป็นรูปภาพไว้ให้ว่าการทดลองเนี่ยมีผลสำเร็จเป็นอย่างไร ขอบคุณและสวัสดีค่ะ